รำวง9 รอบด้วยนะครับ
รำวง9 รอบครับ
คุณแม่เจ้าภาพบอกว่าขอรำวง9รอบนะครับเดี๋ยวเราจัดรำวง9รอบก่อนเลยนะครับผม ร่วมรำวงด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการแก้บนงานคืนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ
อ่ะพรพันธ์นำหน่อยเร็ว เฮ้
รำวง9 รอบ
พรพันธ์ไปไหน
ใครนับ
มา
ใคร
พรพันธ์มา น้องกิ่งน้องอายอยู่ไหนจ้าออกมาแล้ว
เฮ้เฮ้
รักคนอื่นจะมา
ชะฮะ
น้องกิ่งน้องอายออกมาจ้า
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่รักกันหลายปีดูเสียงมาใจดำ ใจดำเหมือนดินดูผิดไม่ยี่มายำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบช้ำฉันจึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังละกำ เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มกระชำ เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เจอคนใจต่ำชอบจึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำ เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาก็ชุ่มกระชำเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตาม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม จะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
เฮ้
ขอเสียงคนรักนฤพลหน่อยเร็ว
เราชาวดินมันจนรักคงมองบนนะเธอไม่สนใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปคว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเกิดคำคืนต้องนอนละเมอคำคืนต้องนอนละเมอเพ้อละพึงก็นึกอีถึงนางเพ้อละพึงก็นึกอีถึงนาง
จ้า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  พรุ่งนี้มีนัดที่เซ็นทรัลเด้อ
โบราณตำนานจึงมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์บิดากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนาข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ขวัญตาอยู่เคียงข้างกายขวัญตาอยู่เคียงข้างกายเหมือน